เอาแล้วครับท่านผู้ชม ครั้งแรกนะครับที่ได้เห็นเจ้าโลมาไฟฟ้า Dolphin อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสีครีม สีม่วงครีมนะครับเพิ่งลงจากเทรลเลอร์ใหม่ๆครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับ สดๆนะครับ มาชมกับ BYD Dolphin EV รถแฮชแบ็กนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นลงมาจากเทรลเลอร์เนี่ยเห็นถึงความสปอร์ตนะครับ เส้นสายของเขานะครับ ตัวรถสีวัสดุที่มีความพรีเมียมพอสมควรนะครับ นี่คือลักษณะแบบแฮชแบ็กนะครับ หน้าตานะครับ ความสปอร์ต ความความสด ความสวย ความใสของรถคันนี้นี่คือมาเต็ม แต่ผมชอบความสปอร์ตนะครับ แล้วไฟท้ายเขาจะเหมือนกับ Porsche ด้วยนะครับ ความสปอร์ตของตัวกระจังหน้าวัสดุ ของตัวรถ แล้วก็ตรงมือเปิดเดี๋ยวพาไปชมนะครับผม มือเปิดมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะเรียบไปกับตัวถัง เรียบไปกับประตูนะครับ ตรงนี้เป็นคล้ายๆคลื่นน้ำกรอบไฟท้ายมีความใสเป็น แอล อี ดี นะครับ มีการซ่อนเข้าไปข้างในว่า Build Your Dreams นะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ BYD Dolphin ชุดแต่งนะครับมากับตัวรถก็คือจะเป็นสีดำ Piano Black มีเซ็นเซอร์ มีกล้องมองหลังนะครับ คือออปชั่น สเปค เทคโนโลยีเนี่ยคือไม่ได้น้อยหน้าไปกว่า Atto นะฮะ สีม่วงเป็นสีม่วงครีมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมแบบรอบคันของตัว Dolphin ก่อนนะครับ ผมพาชมรอบคันก่อนว่าภาพรวมของมันเนี่ยเป็นยังไง คือมีความสปอร์ตสปอร์ตนะครับ มีความสปอร์ต มีเส้นสายที่ให้ความโฉบเฉี่ยว มีวัสดุที่รับกันได้อย่างกลมกลืนของตัวชิ้นเนี่ยชิ้นตกแต่งตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็มี reflector reflector ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห สีนี้เป็นสีที่แตกต่างไม่เหมือนใคร เป็น เป็น เป็นมาในธีมของมหาสมุทรนะครับ เพราะโลมาเขาอยู่ในมหาสมุทรนะครับ ก็คือทำให้มันมีบรรยากาศเหมือนเมืองบาดาลนะครับ เพราะว่าเราจะมีเสียงธีมพวกเวลาเปิดอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันจะมีเสียงเป็นดนตรีที่เหมือนน้ำแล้วก็เหมือนโลมานะครับ detail ข้างในวัสดุข้างใน interior ภายในเนี่ยค่อนข้างหรูหรานะครับ มีการตกแต่งให้เหมือนเกล็ดปลานะครับ นี่คือเจ้าโลมาไฟฟ้าครับ BYD Dolphin EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ Standard Range สี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เป็นราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แปดแสน ทอนบาทหนึ่งนะครับ รูปทรงกระทัดรัด คือไซส์กำลังพอดีนะฮะ ไซส์กำลังพอดีเนี่ยล้อแม็กขอบ สิบหก ครับ สีสันเฉดสีเป็นสีครีม ผสมวัสดุสีดำ piano black นะครับ เป็นสีม่วงครีม สีของเขามีทั้งหมด สี่สีให้เลือกนะครับ มีสีครีม สีขาวครีม มีสีม่วงครีม มีสีชมพู มีสีเทา นะครับ อันนี้คือท่าน บริหารนะครับกำลังจะ ลองนั่ง test ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม BYD อุบล นะครับ มาเจอกับรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ BYD Dolphin EV ครับ วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แรงม้าคันนี้นะฮะ เก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ พร้อมกับเทคโนโลยี bladebattery และ ก็ e-platform เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ เรื่องการขับขี่สมรรถนะการทรงตัว ถือว่า Dolphin เนี่ยเป็นจุด เป็นอีกจุดเด่น เป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง เป็นจุดขายเหมือนกัน เป็นอีกตัวขายหนึ่งครับที่ทุกคนรอคอย นะครับ ไซส์กำลังพอดี ถามว่าไซส์ประมาณไหน ก็จะประมาณรถแฮชแบ็ก ประมาณยาริส ประมาณ อ่า ประมาณแจ๊สนะครับผม ดูส่วนทรงของมันครับ อันนี้คือผมรีวิวแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปจัดให้เต็มอีกครั้งหนึ่งฮะ ผมชอบในส่วนของตัวการดีไซน์การการไอเดียคอนเซปต์ของตัว Dolphin นะฮะ แล้วก็การทำธีมข้างในให้มีสี ให้มีสีสันความสดใหม่นะครับ มีความเป็นมินิมอล คือมีความกระทัดรัดไซส์กำลังพอดีนะครับ เหมาะกับ คุณลูกค้าที่ต้องการความแบบ ความคล่องตัว ความสปอร์ต ความโฉบเฉี่ยวนะฮะ นี่คือ BYD ครับ รถยนต์ไฟฟ้า ระดับโลกยอดขายดีระดับหนึ่ง นะครับ มีแบตเตอรี่ที่ทรงประสิทธิภาพนะครับ วิจัยพัฒนาเองครับ นั่นคือ bladebattery ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ กับวัสดุกับฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ย มันมีความคุณภาพสูงมาก นะครับ
กระโปรงหน้าใช่กระโปรงหน้าปิดไม่สนิท
อ่าอันนี้โครงหน้าปิดไม่สนิทนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลอง test ลองดู อุปกรณ์กันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย เป็นคลิป คือมันเพิ่งลงมานะครับ ผมก็จะรีวิวในส่วนที่รีวิวเป็นจุดเด่นๆนะครับผม
พี่แพทมาดูตรงนี้ดิ มาดูข้างหน้าสวยมาก
จะก้มดูเลยครับ มันใสเนี่ย มันมีไฟ daytime ไฟ project แอล อี ดี ครบทุกอย่างนะครับ ผมยังไม่พูดถึงระบบฟังก์ชันลูกเล่นนะครับ ว่ามันมีค่อนข้างเยอะพอสมควร ระบบความปลอดภัยเนี่ย Dolphin คันนี้มีเยอะเหมือนกันนะครับ คือเขาทำมานะครับ มาให้ครบจริงๆ สำหรับตัวสเปคที่ผมไปศึกษามาเนี่ย Dolphin เนี่ยนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบนะครับ
ดีกว่า
อ่า ต้องมีการ พี ดี ไอ ก่อนนะครับ
มันเล่นมันเล่นสีด้วย
ต้องมีการ พี ดี ไอ ก่อน รถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านเราที่อุบลเราที่ประเทศไทยเราเนี่ยครับ ชาร์จง่ายแล้วนะครับผม
คำสั่งภาษาไทย
แล้วเวลาที่เราชาร์จเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะชาร์จ เอ ซี
พี่ก็พูดภาษา
นะครับผม
ต้องฟังพี่รู้เรื่องอะ
อันนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวที่แบตขนาด สี่สิบสี่ กิโลวัตต์อาว
ก็
แรงม้า เก้าสิบสี่ แรงม้า กับขุมพลังที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ bladebattery นะครับ
ดูดิ
ลิเธียมไอออนฟอสเฟต
แสงมันจางลงอ่ะเจ๊
นะครับ แบบ แอล เอฟ พี
แม็กนะ
การทรงตัวสมรรถนะ
เหมือนเหมือนเหมือนมีรถสอง
การขับขี่ความหรูหรา คุณภาพนะครับ คับแก้วจริง
สีมันจางลงแบบ
ยางยาง
ๆนะครับ การดีไซน์มีความลงตัวมากนะครับ เป็นคอนเซปต์ของ The Ocean Series เอ็น เอฟ ซี Card มีนะครับ เอ็น เอฟ ซี Card ความใหม่ความสดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครั้งนะฮะ เอาแบบ
หลังคาดำหมื่นสอง
เอาแบบ อ่า จัดเต็มนะครับ ยังไม่ได้พูดถึง detail ข้างในนะครับ อ่า ผมขอฝากด้วยนะครับ สนใจรถ BYD Dolphin นะครับ โทรมาหาชมพู่ได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า สอง เก้า หก สาม หก ครับผม BYD อุบล โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเดี๋ยวนิดนึงครับ ขอดูข้างใน <laughs> ขออภัยด้วยครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ว้าว สีเป็นสีดำกับตัดกับน้ำตาลนะครับผม อู้ตัวนี้มีโค้งๆมาครับ ว้าว ช่ององช่องแอร์ นี่มีคล้ายๆกับคีบเก็บนะครับ เป็นเบาะหนังครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ทรงสปอร์ตท้ายตัด สามก้าน อุ้ยเนี่ยเป็น เป็น เป็นเกียร์จะเป็นแบบท่อนะครับ จอ สิบสองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน